Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูคาบูนะครับอ่ะ แล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักการทำงานของคาบูนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการทำงานของคาบูนะครับ เราก็เอาไปใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับอ่ะ มัน จะบอกว่าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะครับ มันเขาเรียกว่าไง มันมันใช้ได้แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับอ่า สมมุติว่าเราเอาไปใช้ขึ้นมาเนี่ย ไปใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ย มัน เปลืองน้ำมันอย่างหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ในการของ เรื่องของเครื่องเนี่ย มันจะเดินเบาไม่นิ่งนะครับแล้วก็ทำให้อัตราเร่งมันก็ไม่ดีนะครับ มันก็เปลืองน้ำมันนะครับ ในส่วนที่ว่าผมมารีวิวเนี่ย มันจะเป็นคาบูแบบสองประเภทนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ เป็นคาบูธรรมดานะครับ เป็นไม่ใช่ของของแท้นะครับ เป็นของเทียมนะครับเนี่ย มันจะเป็นลูกชักแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ร้อยสายเข้าข้างในนี้นะครับ แล้วก็มาใส่กับลูกเร่งนะครับ ในส่วนอีกของ อีกอันหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นคาบูสูญญากาศนะครับ เป็นของคาบูมีโอนะครับ แล้วก็มันจะมี ลูกเร่งอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าผมหาไม่เจอนะ มันหายนะครับอ่ะ แล้วก็มันจะมีปีกติดเสื้ออีกชั้นหนึ่งนะครับนี่นะครับอ่ะ อ่ะทีนี้ หลักการทำงานของคาบูเนี่ย เอาง่ายๆนะครับอ่ะ มันจะมี สองประเภทนะครับอ่ะมันจะมีสองประเภท เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในนะครับ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น ระบบเดินเบานะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ มันจะมีระบบ เดินเบาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ระบบตัวเร่งนะ มาติดอันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเจ็ตนะครับอ่าพอเวลาเครื่องดูดมากเกินไปเนี่ย มันจะปล่อยมาทางนี้นะครับ ดูดจะดูดน้ำมันจากข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มาพ่นตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับ อ่ะ มันจะแกะยากหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นคาบูธรรมดานะครับ คาบูเทียมนะครับ นี่ ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นหนุ่มหนูเดินเบานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ประเภทของหนุ่มหนูนะครับ อ่ะ นี่นะครับ มันจะมี รูแบบนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ ไม่เห็นนะครับ อ่ะ นี่นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่ายังไง นมหนูเดินเบานะครับ อ่ะ นมหนูเดินเบาเนี่ย ช่องนี้มันจะทะลุสามรูนะครับ สี่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ตอนแรกเนี่ย ถ้าเราเอาง่ายๆเนี่ย ลมเข้ามาฝั่งนี้เนี่ย ลมเข้าไปในเครื่องไม่ได้นะครับ เพราะมันปิด ด้วยตัวลูกเร่งนะครับ อ่ะ มันก็จะเข้ามารูเล็กนี้นะครับ รูเล็กทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็ มาทะลุตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ มาทะลุอีกตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตรงตัวปรับอากาศนะครับ เพื่อจะให้อากาศเข้า น้อยหรือว่ามากนะครับ อ่า เพื่อจะเอาไปผสมกับน้ำมันนะครับ แล้วก็มาออกรูนี้นะครับ อ่า นี่ รูตรงกลางนะครับ รูเล็กนะครับ นี่ ตรงนี้ รูตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นรูโชคนะครับ อ่า พอเวลาเช้าๆสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย พอรอบเครื่องดูดเนี่ย มันจะดูดออกมาจากรูตรงกลางตรงนี้นะ รูเล็กนะครับ อ่า พอเราสตาร์ทเครื่องเนี่ย มันจะเข้ามาจากปากตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะลูกเร่งปิดอยู่ มันจะเข้ามาจากรูเล็กนะครับ เข้าอากาศอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เราปรับอากาศไล่เลยนะ ว่าจะเข้าน้อยเข้ามากนะครับ อ่ะ ทีนี้ พออากาศเข้ามาแล้วก็มาผสมกับน้ำมันนะครับ อ่ะ ผสมกับน้ำมันที่อยู่ กับตัวนมหนูนี้นะครับ อ่ะ ที่จะทำการดูดน้ำมันจากรูข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาผสมตรงนี้นะครับ อ่ะ เป็นตัวไอ้ตรงที่มีรูเนี่ย มันจะเป็น ในส่วนของอากาศกับน้ำมันผสมกันนะครับ แล้วก็ออก มาจากรูตรงนี้นะครับ อ่ะ เพื่อให้ รถเนี่ย เดินเบาได้นะครับ อ่ะ พอเวลา รถเดินเบาได้เนี่ย ไอตัว ตรงนี้เนี่ยลูกเร่งตรงเนี้ยมันจะทำงานในรอบสูงนะครับอ่ะเวลาเราจะบิดออกตัวเนี่ย ตรงนี้เนี่ย น้ำมันจะผสมกับอากาศน้ำมันก็จะเข้าจากรูนี้นะครับรูใหญ่แล้วก็ดูดน้ำมันจากตัวนมนูตัวเมนตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาโฟลตรงนี้นะครับมันจะมีรูตรงกลางอยู่นะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่ มันจะออกมาตรงนี้นะครับตรงที่ว่าตรงมีเข็มเนี่ยอ่ะ อ่ะมันจะออกมาตรงนี้นะครับผสมกับอากาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยนะ อ่ะนี่นะครับ เข็มนี้ก็จะทำหน้าที่ เขาเรียกยังไง ทำหน้าที่ตัว น้ำมันนะครับอ่ะนี่นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเรายกสูงเนี่ย ก็ รูมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็น้ำมันก็จะออกเยอะขึ้นนะครับพอเวลาเราปล่อยเนี่ยมันก็รูกับไอ้ตัวแกนเนี่ยมันมีช่องว่างนิดเดียวก็เลย รอบมันก็ไม่ค่อยสูงนะพอเวลาเราดึงยกสูงขึ้นมามันจะอยู่ที่ว่าปลายเล็บตรงนี้มันจะแหลมนะครับ น้ำมันก็จะออกได้เยอะนะครับอ่า พอทีนี้ เราเข้าใจหลักการทำงานของเขาแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงปรับตัวรอบดึงเบานะครับตัวนี้ตัวประคองรอบนะครับอ่ะ พอเราปรับรอบเดินเบาได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ปรับจะเร่งอีกนะครับหรือว่าจะลดอีกก็ตรงนี้นะครับเพื่อจะดันลูกเร่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ นี่นะครับ นี่นะครับอ่ะถ้าเราหมุนมันก็ลูกเร่งก็ยกขึ้นนะครับอ่ะ อ่ะทีนี้ก็ น่าจะเข้าใจหลักการทำงานคร่าวๆกันแล้วนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นลูกลอยนะครับควบคุม เขาเรียกควบคุม ระดับน้ำมันนะครับให้อยู่กึ่งกลางนะครับไม่ให้มันน้ำมันมันล้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ พอรู้หลักการทำงานกันแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับว่า ถ้า รถไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยไม่ควรใส่คาบูพวกนี้นะครับ เพราะมันจะจูนยากนะครับแล้วก็เปลืองน้ำมันนะครับ แถมรถก็ไม่วิ่งอีกนะครับอ่ะ ถ้าเอาง่ายๆเนี่ยถ้าใครจะเอาคาบูเอ็นโปรหรือว่าคาบูเคเลียม เข้าไปใส่แทนนะคาบูเดิมนะครับแนะนำให้ modify เครื่องนะครับอ่า ให้เกิน ซี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เนี่ยก็สามารถใช้ คาบูตัวนี้ได้นะครับ ส่วนคาบูของ มีโอเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับอ่ะของคาบูมีโอเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ได้ ทุกทุกทุกรถเลยนะครับอ่าเหมือนโซนิกอะไรพวกนี้ที่ว่าใช้ตัวยางนะครับ ใช้ตัวยางเนี่ยมันจะมี ซี บี นะครับแล้วก็โซนิกแล้วก็มีโอนะครับสแมัชก็ก็ใส่ประคองยางแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่ะ อ่ะทีนี้ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเป็นคาบูสุญญากาศมันมีข้อเสียนะครับยางนี้เนี่ยนานๆมันจะมีฝาตรงนี้แล้วก็มันมีลูกเร่งนะครับติดกับยางนะครับ แล้วก็ลมมันจะดูดเข้าตรงนี้เนี่ยแล้วก็ดันไอตัวยางเนี่ยกับลูกลอยให้มันขึ้นมานะครับมันไม่เหมือนกับลูกเร่งนะครับถ้าลูกเร่งเรา เราต่อสายข้างในนี้มันจะขึ้นเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ย ต้องเราก็ต้องเปิดคันเร่งตัวลิ้นเร่งนี้ก่อนนะครับเพื่อให้มีแรงดูดนะครับอ่ะแล้วก็มันจะดันไอตัว ตัวนี้เนี่ยตัวยางกับไอตัวลูกเร่งขึ้นมานะครับแต่ผมหาไม่เจอนะครับอ่ะ แล้วก็ มาสรุปตัวสองตัวนี้นะครับ ถ้าสเต็ปทำเครื่องเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับตัวนี้มันจะ มันจะมันก็จูนค่อนข้างยากเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่า รถ จะไม่ค่อยเปลืองน้ำมันนะครับเพราะมันกินน้ำมันตามรอบเครื่องนะครับอ่าถ้ารอบเครื่องไม่หมุนไม่เยอะ ไอตัวลูกเร่งนี้มันไม่ยอมขึ้นนะครับอ่า พอพอลูกเร่งไม่ยอมขึ้นน้ำมันก็ไม่ไหลไปนะครับอ่า อ่ะทีนี้ ก็ได้รู้หลักการทำงานคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ ก็ อ่ะอันนี้เสริมอีกสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับที่ว่าผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ ตัวเจ็ตเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับตัวเจ็ตเนี่ย ของคาบูเอ็นโปรจะมันจะไม่มีนะครับอ่ามันมันก็มีข้อดีนะครับ ถ้าบางที รอบเรา เขาเรียกยังไงมันสุดแล้วเนี่ย มันไปไม่ได้แล้วเนี่ย ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยนะครับดูในดูนี้นะครับ มันจะมีรูเข้านะครับตรงนี้แล้วก็น้ำมันเข้ามาแล้วก็มันจะพ่น ตรงนี้นะครับตรงรูตรงนี้เพิ่มอีกนะครับเพื่อให้รอบ มันรีดได้สูงสุดนะครับอ่าคาบูเคเลียมมันก็ดีตรงที่ตรงนี้แหละนะครับอ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ อาจเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กับข้อมูล เกี่ยวกับคาบูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ